อะไรนะพี่เสียงเบา
เอานี่ก็ไม่ได้ยิน
โอ้โห
อะไรเนี่ย
แต่ละอย่าง
เนี่ย
สามเกมแล้วอันนี้เกมที่สี่พี่
มาแล้วพี่มาแล้วหน้าเลยก็หน้าเลยหน้าเลย
อ๋อ
สี่เกม 40 เกม 40แต้มพี่
หน้าเลยพี่หน้าเลยหน้าเลย ว้าย รู้จักหรือเปล่ารู้จักราชาเรือดำน้ำป่ะรู้จักราชาเรือดำน้ำป่ะจะลงอ่ะมีใบอนุญาตยัง
ดาวหนึ่ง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 
ไล่มันพี่ไล่มันไล่มัน
โอ้โหหมดตัวว่ะ
รู้จักราชาเรือดำน้ำเปล่า
โอ้มันชุบเหรออ้าวมันชุบเหรอ
R98 ตรงนี้ก็มีหนึ่งนะ ใครชุบล่ะ
ไม่รู้อ้าวผมยิงดาวไปตัวนึงอ่ะโอ้แทนที่มึงจะไปเก็บเปลือกมึงชุบเพื่อนโอ้โหอะไรของพวกมึงเนี่ย
อ๋อแย่ว่ะนะพี่แย่ป่ะพี่แย่ป่ะ
เออ
โอ้แย่
ลงมาถึงชุบเพื่อนเล้ยอะครับเกินไป
แย่โอ เอาก็ต้องรักเพื่อนเป็นธรรมดา
รักเพื่อนแล้วเป็นไงเราไปหมดตี้เลยทีนี้
<laughs>
โอ้เศร้าเลย รู้เลยว่าไอ้เพื่อนบอกไงชุบได้ชุบได้ชุบได้แต่รอดไม่รอดอีกเรื่องหนึ่งคือชุบได้นะชุบได้นะครับ
ดูได้ก่อนคุณ
ได้อย่างเดียว
เออ
เหรอพี่เหมือนพี่กำลังพูดกับน้องวิวอยู่
เออ ใช่รอดไม่รอดอีกเรื่องหนึ่งแต่คือชุบได้อ่ะเออ
น้องวิวนี่ประจำเลยนะชุบได้ชุบได้ชุบได้แตกน่าเศร้า
ฝันดีนะครับ
นะผมบอกเลยว่าราชาเรือดำน้ำไปได้แล้วมาพี่เล่นเองค่ะอยู่ไหนอะ
พี่หมูเอาปืนสลิงไหม
ลานอยู่โอ้โหลานอยู่นู่นเลยอะปืนสลิงเอามาได้เอามาเลยเอาหมดอะ
ไปดีกว่า
เนี่ยปืน
ไม่ได้เล่นคาคู่มานานแล้วไงความหมายจัดซะหน่อย
เจอ ทุกคนคิดว่ากายกับพี่โก้กับพี่ใครใครจ้าบสุด
เฮ้ยก็เป็นพี่หมูดิ
อุ้ยพี่หมูจับสุด
ก็เป็นพี่หมูดิครับบ้าหรือเปล่าโอ้โห
<laughs>
นี่ขนาดพี่เอยังรู้เลย
ไม่ได้คิวเลยอะครับศูนย์คิวเลยเนี่ยอดเลยอะ
เฮ้ยพี่เกมนี้อ่ะพี่โอ้ยโอ้
มีตัวพี่มีตัว
อ่าฮ่าได้เล่น
ยเอามาดิลุกขึ้นมาดิลุกขึ้นมาใหม่ดิลุกขึ้นมาใหม่ดิอ่ะลุกลองลุกขึ้นมาใหม่ดิอ่ะ
รอไว้พี่รอไว้พี่
แตกไปดิพี่เอ
อุ้ย้
ยผมบอกแล้วพี่
เฮ้ยเพื่อนมันมาพี่
แตก
นี่อ่ะคือแรงเงือกสุดท้ายของผมเว้ย
โอ้ยมันจะยิงผม
แตกไปดิพี่ แตกนะพี่แตกแตกกูแตกพี่
โอ้ยกับระเบิด
มาแล้ว
ปัดโธ
บังกันสุดเลยพี่
เอ้ย
ผมไม่มีไอวอ
ไม่ไรไม่ไรสวยสวยสวยสุดยอดละ
อยู่ตรงนั้นน่ะกำแพงนั่นน่ะเออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
เอาฝากก่อนฝากก่อนฝากก่อนพี่ผมพันยาก่อนพี่
ไอ้ยิงมันโอ้โห
สวยสวยแซลมอนสวย
ไอ้ปุยทำไมไม่ออกมาทางนี้อ่ะ
พี่นักอ่านเกมว่ะพี่ได้จะอ่านเกมว่ะ
มันไม่รู้พี่มันไม่รู้
ปืนบั๊กว่ะทุกคนยิงไม่เข้าหัวเลย
พี่ยูผมขอกระสุนสไนด์หน่อยดิ
ไม่มีผมไม่เล่นสไน
ลูกซองเก่านี่แหละ comeback ดี
ใช่
เฮ้ยพี่มีคนจะ comeback เหรอ comeback จะ comeback มาหลายเกมเลยนะไม่มาสัก
ใช่
เฮ้ย
ทีว่ะ
comeback เนี่ยต้น
เกม
stream อ่ะจนจะไปนอนแล้วเนี่ยยังคำไม่เสร็จเลยเนี่ย
เฮ้ย เจอกันแล้ววันนี้เด็กสวย
เดี๋ยวจะ comeback เป็น coming soon นะบางอ่ะ
ผม เอาจริงๆนะผมขอพูดตรงๆนะถ้าสมมติว่าสปอนเซอร์ของบาง X2 กำลังดูอยู่นะไล่ออกเถอะ
<laughs>
ไล่บางออกเถอะทีมก็ไม่เคยซ้อมเลย
ชิวชิว
เอาพี่ถามจริงบางซ้อมทีมบ้างปะ
ไปซ้อมดิพี่
อาทิตย์หนึ่งซ้อมกี่วัน
ผมซ้อมทุกวันซ้อมห้องมังคุดอ่ะ
อ๋อซ้อมห้องมังคุดอ๋อเคยดูวันละกี่รอบวันละกี่รอบ
แล้วเป็นไงชนะบ้างปะ
เออมันเพียงไงเราแบบ
ตาย ตายตีแรกตลอดปะเนี่ย
ตายที่แรกชัวร์ผมพนันตายที่แรกไม่ลงไปให้เขาซ้อมหรือเปล่า
เออไม่ว่าจะเอาแชมป์
เออ
อ๋อลงแรกเขาซ้อมอ๋อห้องซ้อมคือห้องโดนซ้อม
ห้องซ้อม
ตายโหงแล้วทีมเกิดบาง
เออไม่ตายไม่ตายไม่ตายหรอก
ตายอะไรพี่มาพุงมาตรงมาตายอะไร
เออนักแข่งจะตายได้ไงวะไอพี่หมูไม่รู้เรื่องเลย
เออพี่ พี่แน็กพูดไม่ดีว่ะเดี๋ยวก็ตายจริงหรอก
ตายคนแรกตลอดนะแข่งพี่ไม่มีคนเลยพี่
ใช่29คนพี่ใจเย็นเดี๋ยวก็เจอ
เนี่ยมีน้องๆบางคนพิมพ์เนี่ยหนีดิมบูมาต้องมาเจอลาน X2
โอ้โห
คุยไม่รู้เรื่องเหมือนกันเลย
นี่มันดีม
โหด
V2 นะจะบอกให้บัง
นี่มันดีม X2 นี่หว่า
ถ้าเล่นด้วยกันนี่น่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องก็ว่าอยู่ทำไมแยกทีมว่า
คุยไม่รู้เรื่องไง
เฮ้ย
คนนึงก็อะไรไม่รู้คนนึงแม่ก็อ้างเน็ตปิงคนนึงก็บอกกูรอ comeback อยู่
เออ
<laughs> คนหนึงยังซ้อมอยู่คนหนึงยัง
comeback
warm อยู่ไม่เสร็จเลย
คนคนนึงยัง warm อยู่อีกคนนึงเน็ต ping อยู่
มัน มีคนส่งมาพี่เมย์โถเอ้ย
พี่เจอตัวแล้วพี่ผม comeback ให้ดู
ชื่อลานบังอ่ะ
เล่นไม่มันเลย
มองไม่เห็นอะ
อย่าห้าว
ตายสอง
แตกแล้ว
เดี๋ยว
ตายสองบังตายสอง
พี่นักแข่งตายพี่นักแข่งตายถ้าไม่เชื่อเมื่อกี้ดังดังรันตาย
สุดยอดครับ เก็บสามเก็บสาม
ไม่เห็นอ่ะ อ๋อเขินจัดจัด
เฮ้ย พี่ โอ้
เธอจริง
พี่โอ้โห
โอ้เป้าไม่ล็อกอ่ะ
ตายอย่างโอ้เอ้ย
โอ้ไม่ไหวเลยว่ะเป้าไม่ล็อกว่ะโอเคสมควรนอนนะทุกคนสมควรนอน
โอ้เขินเกินคุณทำโอ้คุณเล่นอะไรเนี่ยโอ
เขินเลยอ่ะเขินเลยอ่ะสมควร้นอนอ่ะสมแต่เหนื่อยจะไปเนี่ยพี่เมย์
หากระสุน snipe หน่อยพี่
ได้ครับผม
ไม่ไหวพี่จะหลับแล้วพี่ขอไปนอนก่อนแล้วกัน
พี่เอาปืนเอากระสุนสลิงมาอยากได้เปล่า
สลิงสลิงปืนผมอ่ะเยอะอยู่ศพผมอ่ะของก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่มั้ง
ก็อย่างว่านะบางคนก็เกิดมาเพื่อเป็นที่หนึ่งนะบางคนก็แบบเกิดมาเพื่อเป็นผู้แพ้
อืมนั่นน่ะสิพี่ดูดิไอรัน
ใช่พี่
comeback มันยังไม่ตายเลยเกิน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ารัน
พูดมากว่ะ report ไปดิ
เฮ้ย comeback comeback
มี report ว่าพูดมากป่าวะพี่
เฮ้ยกระถาว่ะ
โอ้โหจอ
โอ้บางอัดตัวว่ะโอ้โหนักแข่งอัดตัว
หัวแตกหัวแตกหัวแตก
เดี๋ยวดิขึ้นยิงเลยอ่า
มาแล้วจังหวะนี้เอมาดูหมูกุ้งเอบีสับเข้าหัวสับเข้าหัวป้าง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 
ไม่มีอยู่ข้างหน้านะมีอยู่ข้างหน้าอีกตัว
หัวทุกเม็ดอะบอกให้ ต้องดูแรงอย่างแกนมาสเตอร์เล่นเนี่ยของบางอะไรก็ไม่รู้
บังไม่ได้เลย
เออ
บังแกนมะม่วงหรือเปล่า
มาพี่รอดูเลยเนี่ยของจริงละ
เฮ้ยของจริงอีกแล้วพี่
มาดูของจริงให้ของจริงแล้วว่ะเฮ้ย
ของจริงอีกแล้ว
มาแล้วว่ะเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเอาแล้วในวันนี้วิ่งแล้วเปิดแล้วเปิดโปรแล้วเปิดโปรแล้วจังหวะนี้วิ่งตรงอยู่พักนึงเมื่อกี้คือเปิดโปรแน่นอน
ขนลุกเลยว่ะ แต่บางบอกของจริงมาหลายเกมนะพี่
เอาแล้วว่ะบางมาแล้วว่ะ ใช่พี่ผมบอกนี่ว่าผมเลิกเชื่อว่ารอบนี้ของน่าจะของจริงจริงๆว่ะพี่
ไม่คือรอบเมื่อกี้เขาบอกว่าของจริงไงรอบนี้แบบของจริงของจริงนะพี่ไงย้ำไงย้ำจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
ไหนว่าคนอ่ะพี่พอผมจะเอา
อ๋อมีจริงยิ่งกว่าจริงอ่ะพี่
ใช่รอบเมื่อกี้คือจริงนะเอาจริงรอบนี้เอาจริงนะเอาจริง
อ่ะ
อันรอบนี้มีนะด้วย
มีนะด้วยแบบจริงนะ
เออ
โอ้แค่โหนสลิงก็ไม่ผ่านแล้วบางไม่ถือปืนยิงสลิงไว้อ่ะเวลาตัดเส้นสลิงจะได้ยิงหนีได้
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ผมถือไว้
ต่อไง
เออพี่เข้าใจปะ
ว่ะพี่เป็นไงเป็นไง
โอ้ไม่ไหวจังวะ
โอ้อย่างที่เป็นไงเกิดการเรียนรู้ไงพี่นี่ผมถือผมเพิ่งเปลี่ยน
เออวะ
เออ
กลางอากาศเลยพี่
เราหาคนเลยไอรันพร้อมแล้ว
เจอเจอเอามาดูบางรันกระโดดยิงหัวทุกคน
กระสุน snipe ผมจะหมดแล้ววะ
คนก็นะไม่ใช่จะเจออะไรแบบก็เล็กกระจิ๊ดเดียวเอง
เฮ้ยพี่เรือดำน้ำมีคนพี่
ไม่จริงเหรอ
เออ
มีคนกัดกันพี่
รู้ได้ไงอ่ะ
เอาอีกแล้วมา เฮ้ยหลังมีคนเหมือนกัน
เดี๋ยวก็เป็นรอยหรอกเนี่ยเพิ่งซื้อมาใหม่ไม่รู้หรอ ตัดภาพไปที่พี่หมู เฮ้ยมันเหยียบกับระเบิดล้างมันดาวแล้วบางมันดาวบางรัดเลย
ใช่ใช่ผมคิดเหมือนพี่เลย
เอาแล้วจังหวะนี้ใครจะเป็นคนได้คิวใครจะเป็นคนได้คิวบางยิงไม่โดนโอ้โหบางโอ้ยนักแข่งโอ้ เฮ้ยขนาดตัวดายืนให้ยิงนอนให้ยิงยิงไม่โดนบัง
ไม่ พี่หมูยิงดาวไว้ผมรู้แล้ว
ไม่มันเหยียบกับระเบิดดาว
ไม่มันโดนพี่หมูยิง
มันโดนระเบิดมันโดนระเบิดดาว
มันโยนกับระเบิดดาวมันมีกับระเบิดอยู่ตรงนั้นพี่วางไว้ตั้งนานแล้ว
ใช่ใช่มันโดนระเบิดดาวแต่ความพีคของมันคือแบบ
โอ้ไม่ไหวเลยว่ะ
ผมไม่อยากได้คิวไงไม่อยากยิงตัว
บางยิงลูกซองอ่ะแล้วผมเดินไปฟันอ่ะ
โอ้ร้องร้องไม่อยากได้คิวเมื่อกี้ซัดไป3นัดแล้วตกป้อมวิ่งอย่าง
ไม่ผมไม่อยากยิงตัวไงพี่
เฮ้ยพี่อยู่ข้างล่างข้างล่าง
พักผ่อนนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังหลังหลัง
นะพี่หมูเอ้ยพี่แน็กดูผมพี่แน็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบางมันมาว่ะเอาโดนลัดเอาบางโดนลัดเอาบางโดนท้าย
โว้
ของจริงว่ะบางมันของจริงว่ะ ซ้ำดิบางซ้ำจะสนามไปดิ บางจะมาช่วยหมูกุ๊กหมดตี้
สว ยสุดยอดดีนะแซลมอนมาพอดีอ่ะ
โอเคโคตรช่ำ
แซลมอนไม่มาเมื่อกี้ตายอีกแล้ว
จะไปแล้วพี่คิมท้องแล้วพี่ปวดหัวแล้วพี่ปวดหมองแล้วเนี่ย
ดูไฮไลท์ไหมเดี๋ยวโชว์ให้
ไฮไลท์ไฮไลท์
อยากส่งคนดูไป
กูไม่รู้จะเชื่ออะไรมึงแล้ววันเนี้ย
อะไรเนี่ย ไฮไลท์อากาทะอีกนะบัง
เฮ้ย
เออรอดูเลยรอดูเลย
เดี๋ยวพี่ไปตัดลง TikTok ให้เลยจังหวะเมื่อกี้
กูอุตส่าห์หนีดีบูมากูยังต้องมาเจอรันเอ็กทูเนี่ย
อันนี้อันใหม่
<laughs>
มารอดูรอบนี้พี่แน็ก
อ่ะดูดูอ่ะดูดูอ่ะดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
เดี๋
อ่ะพี่แน็กเห็นตัวข้างบนป่ะ
เออ
ยวให้พี่เออยู่ข้างนอก
พี่แน็ก
เออเห็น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 
ด้วยพี่เอไม่ต้องสู้นะพี่เอไม่ต้องสู้นะพี่เอปล่อยเลย
ผมดูอยู่ผมไม่อยาก
ดูรอดูรอดูรอดูนะ
รอดูรอดูรอดู
ไปซ้าย
เฮ้ยซ้ายซ้าย
ลูกหลอดมาพี่
มันเอา
เอาแล้วจังหวะนี้มันจะแก้สถานการณ์ยังไงจังหวะนี้
จัดการลูกหลอด
บางแก้ไงบาง
เพื่อแชมป์โปรลีกถ้าเขาสังหารได้รอบนี้เขาจะได้แชมป์เพื่อไปรับสิทธิ์ในการไปแข่งที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับผมจังหวะนี้ชิงแชมป์ของตัวแทนประเทศไทยบาง
เอาโชว์
มายังไงบางไปแล้วพี่บางเดินไปแล้วพี่
เอ็กทูบอกว่าไม่หวั่นจะวิ่งเข้าไปชาร์จ4 คนยังไงถือกระบอกโอ๊ยโดนยิงหลังไม่เจ็บ
บางเดินไปแล้ว ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปต่อไปต่อเอาละบางได้ยินเสียงอยู่บนหัวแต่ศัตรูไม่รู้ว่าบางมาหรือเปล่าจังหวะนี้ศัตรูรู้ว่าบางมาแล้วน็อกไปหนึ่งน็อกไปหนึ่ง
เรายิงซ้ายไหมพี่ป้อมเนี่ย
ได้แล้วพี่เอาซ้ายก่อน
เฮ้ยบางจะปาดหัวบางจะปาดหัวศัตรูจะปาดหัวเหมือนกันสูสีสูสีคนเมื่อ
เดี๋ยวผมล่อ ให้พี่รอยิงนะ ตายพี่
ยังวะ
กี้เป็นตัวแทนนักแข่งจาก
ได้ปะ
เดี๋ยวผมล่อให้เดี๋ยวผมหลอกล่อให้พี่
จังห
เนี่ยผมล่ออยู่เนี่ย
วัดปราการบุรีนะครับนะไอ้ว่าเขาจะมาดำเป็นนักแข่งจากปราการบุรีนะ
เอาพี่เอา
แตก
คนอยากจะรู้ว่าเป็นจังหวัดอะไรนะครับจังหวัดลับแล
พี่แตก แล้ว ต่างคนต่างล่อว่ะ
เฮ้ยบางมันช่ำว่ะเฮ้ยเริ่มลดแล้วว่ะ
เฮ้ยบังมาว่ะบัง เฮ้ย
เฮ้ยโคตรช่ำ
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่ะโคตรช่ำเย็ดเก
เฮ้ยเฮ้ย comeback ว่ะพี่เล่นมา5
้
โอ้
ชั่วโมง
พี่มาอีกพี่สองตัวพี่
โคตรช่ำ
เอาหน่อยรันเอาหน่อยรันเอาหน่อยรันเอาหน่อยเร็ว
อันนี้เอาอีก 2ตัวนี้เอา 2ตัวนี้ ตัวมันป้อมยังไง
ตายรันบนป้อมรันบนป้อม
บางจะชาร์จบางจะชาร์จมันมองเห็นตัวข้างล่างหรือเปล่าตัวข้างล่างจะยิงบางบางสวนไปบางสวนบางสวนบางสวน
อุ้ยบังสวยพอดีโอ้โหเอาบังเอาหน่อยบัง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไปหนึ่งดอกบางแก้เกิดไปหนึ่งดอก
เอาหน่อยบัง บังตัวสุดท้ายแล้วบังตัวสุดท้ายแล้วบังเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยมาดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายผู้หญิงด้วยบอกให้
บัง ตัวท้ายแล้วบังตัวท้ายแล้วผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ผู้เล่นใหม่ด้วยจะบอกให้จังหวะนี้บางหวันบางเช็คระเบิด
บังขึ้นแล้วบังขึ้นแล้วพี่
ย้อนหน่อยย้อนหน่อยดิย้อนหน่อยดิย้อนหน่อยดิ
เฮ้ยมันลงบังไปอยู่ข้างล่างบังอยู่ข้างล่าง
บางแตกแล้ว
เอาข้างล่างเหรอ
บังอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โอ้
บังเร็วบังเพื่อนจะตายแล้วบัง
ย
บัง บัง
อ้าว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 ตายแล้วน่ะตายแล้วน่ะ
บังโอ้กันใกล้ๆแล้วบังโอ้โห
โอ้โหแตกโอ้โห
โอ้โห
พี่
โอ้โหโอ้โห
คือมันไม่ได้ดื้อเลยมันยืนให้ตีบังตีไม่โดนอ่ะ
เออเอาแวะ
คือ
ไปนอนแล้วได้เวลาไปนอนแล้ว
แวะมา เร็วเร็วนี้1-1มาดิลูก
ทุกคนเห็นใช่ไหมคือมันไม่ได้ดื้อเลยเว้ยแต่บังตีไม่
5 2 3 5 3 2 0
อยากตัวเน้นๆอ่ะ
โดน
FC
ตลกอ่ะ
ฝั่งชนะลูเปอร์ได้ไงวะ
เออว่ะ
ถามจ่ายใต้โต๊ะปะเนี่ย
บังชนะได้ไงวะ
เออวะ
เออ
ชนะได้ไงวะ
เขาอ่อนให้เปล่า แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู